ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາຊົມຄລິບຊ່ອງยายเงิง มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง แดดกระจ่างสว่างสดใส ท้องฟ้าบ่มีขี้เมฆพอก้อนพี่น้องเอ้ย มีแต่ลมวอยวอยพัดต้นข้าว มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวนำสาวซุย มื้อนี้สาวซุยเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง เกี่ยวแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮากะเกี่ยวประดับเนาะ มื้อนี้กะมีป้าเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซ่อย ป้าเม่าเพิ่นก็มาซ่อยพี่น้อง มื้อนี้แม่บ่าวเทินเพิ่นก็มาซ่อยคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
ป้าเม่าพี่น้อง
พี่ป้าน้าอา วันนี้มาซ่อยหลานสาวนาใหญ่เด้อ
<laughs>
สบายดี
แม่บ่าวเทิน เกี่ยวเป็นผ่อนละบ่
ไม่ ป้าแลเฮ็ด มันบ่ได้มีน้ำหลายว่ะ
นวลโลดบ่ป้า
ป้านวลแล้วมันจั่งไวเนาะ
ก็เลยนวล ก็เลยนวลนำเจ้าเบิดเพลอบัดนี้
นวลเฮ็ดหม่องสามกำสามกำ ป้าว่ามันจั่งไว นี่ฮุบใส่ฮุบใส่โลด
ใครก็มายืนมัดบ่
ว้าย มัน โอ้ ท้องฟ้าก็สดใส
คักกะด้อบ่ แม่น มื้อนี้พี่น้อง ป้าเม่าเฮามาจัดฉากมื้อนี้ เกี่ยวเป็นผ่อนเลย
ผ่อนโลดค่ะ
บ่มีประดับ
ผ่อนน้อยเอาพี่น้องเอ้ย มันสิที่ว่าไว้เนี่ย มาเห็นเขายายเงิงก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันผ่อน
ซักซุ่มเนาะ
มันผ่อนเกี่ยวกันพี่น้องเอ้ย ข้าวสุกก็บ่ได้เกี่ยว มัวแต่เกี่ยวข้าวคนโซ่ตะกี้กะ ปัดสิมาเกี่ยวผัดพายุพี่น้องเอ้ย บ่ประกอบ
<laughs> มีแต่แนวบ่ประกอบชอบสมบ่
มาสิเกี่ยวผัดผ่อนเกี่ยวกันแหละ ดูนี่ ต่างเป็นยังหวานนี่นะ
ก่อยพี่น้อง สบายดีป่ะลุง
ดีป่ะลุง
ไปได้อีก อีหน่อยเฮามายืนให้กำลังใจมื้อนี้
วานนี่กะไปซอยน้องสาวทางนั้นเนาะ สาวหลัง ไปซอยสาวหลัง มื้อนี้มาซอยสาวหน้าใหญ่ สาวซุยหน้าใหญ่
<laughs> ยายเงิง มันคือยังอยู่ไกลหมู่แท้เนาะนะ โอ้ เอาอันน้องดาวประเจิดไปอยู่ข้างเขาก็นำลำเลยค่ะ
น้องดาวกะเกี่ยวข้าวก็บ่อยากก้มพี่น้องเอ้ย
ยืนแข็งกระเดอยู่บ่
แอวแข็งกระเดอยู่ น้องดาวกะเกี่ยวยังบ่เป็น ป้าเมานี่บ่ก้มกะก้มอยู่แล้ว เพราะว่าหลังคด ขนาดยืนกระเดเขายังบ่ได้เว้าหยังพี่น้องเอ้ย คดอยู่แล้ว คันผู้ถือง่ายก็แม่นน้องดาวคนเดียวนั่นแหละพี่น้อง ป้าเมานี่สบาย เฮ็ดแอวแข็ง
พอหลังคดแต่เก่าอะ
คดแต่เก่าพี่น้อง มันว่าก้มซั่น เอาก้มนี่ซั่น มันอยู่ถืกทิศเด้ ก้มก็ก้มพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยว่าป้าเมานี่เอาจริงเอาจังกับงานก้มตลอด
บ่จักจะว่าป้าเมาก็ยืนแข็งกระเดคือกันบ่
แต่ป้าเมาก็ยืนคือกัน ถือง่ายกับเพิ่นแล้ว น้องดาว เอาบ่ได้ถือง่าย ตลกเฮฮาเนาะพี่น้อง มันจังบ่เมื่อย
เฮ้อ
คันแม่นว่าป้าไปแล้วสิดีย่านขาดห่วงเนาะ
แต่นี่ยังอยากขาดเลยเนาะ
แม่นๆ คันแดดนี่ขาดห่วงโลด สิหมดแล้วนะ กินบ่ได้อีกแล้วนะ
นะ นายายเงิงนี่สิก่อยเบิดแหละพี่น้องเอ้ย มันพรเกี่ยวกันคือป้าเมาเว้าเบิดแล้วแหละ
เกี่ยวกันมันหักกัน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ พายุมาทำลายข้าว
นาแม่บ่าวเทินน่ะยังเขียวอยู่
แม่บ่าวเทินบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ยังปลอดภัย
เพราะว่าดำหลา ถือใจเพิ่นอยู่
มื้อนี้พ่อเฒ่าบอยซุเพิ่นก็เกี่ยวคือกันพี่น้องพู้น แนมไปเห็นพอคุมุม นี่เด้อ มีอัน FC อ้ายผู้หนึ่งเพิ่นถามมาว่าเฮือนสาวซุยใกล้กับเฮือนอันบ่าวบอยบ่ หั้นเด้อนะ เห็นบ่ เห็นอยู่บ่พี่ เฮือนบ่าวบอยหลังสีเขียวๆ เนาะ เฮือนพ่อเฒ่าบอย บ่ไกลปานใดดอกพี่
บ่ทันเฮาก็จ้างเขาได้ มันมีคน เขาแล้วเบิดเลย
ตอนนี้แหละผู้ดำก่อนมันสอชนกันนะเว้ย
โอ้ย
จักบ้านได้บ้านยา
มันสอย้อนพายุ
ท่งนี่ก็เกี่ยวคือกันนี่
อันบ่มีพายุเข้า นี่หนึ่งได้ผู้ดำหลาหลาย คนเลย
น่ะ น่ะ ท่งนั่นน่ะ หากะถอกฮวง หากะยายลักมองก็มีท่งแม่วางน่ะ ข้าวพี่ช่างผัดคือมางันแท้ว่ะ
เขาว่าว่าดีคือกันเฮ็ดแนวนี้กะ
สม่ำเสมอ มีแต่พี่น้องนั้นมาเกี่ยวข้าวสามัคคีเนาะ
มาตะกแตนใช่ไหม ปอกแปก
มาถ่าย มาถ่าย
ใช้ห้องมันเออดาวนะ ใส่
กงงามเนาะ
กงงาม
โอ้ย ขอบใจเด้อพี่น้อง กงงาม
เบิ่งอะไรยังนะน้องอี
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนแมงมันพี่น้อง นะ
ถ่ายเอาไปกิน
เอาซื้อไปเกี่ยวข้าวเลย ตัวนี้บ่ก้อยปานใด ตัวนี้มันหัก
ฮวง
มันฮวง มัน
พี่น้องเอ้ย มันก้อย นี่ มันสุก ลำน่ะยังดีอยู่ แต่ว่าฮวงนี่
มันสุก
มันอยากหักคอฮวง สุกแฮง บ่กระเจาะ
อย่าเอามาทางนี้ค่ะ
ไปเมื่อ อย่าอวยไปทางนั้น
อย่าบ่ บ่เอามาใกล้
ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้พายุก็เบิดแล้ว
เนี่ยมันยัง
โอ้ย ท้องฟ้าสดใสแล้วบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวซอยสาวซุยเด้อพี่น้อง นายายเงิง
หันไปเบิ่งทางนั้นเนาะพี่น้อง ทางนั้นก็เกี่ยวคือกันพี่น้องเอ้ย นาบ่าวบอย
ไปก็รอคอย
นาบ่าวบอยก็เกี่ยวคือกันพี่น้อง ไปเฮ็ดนะพี่น้อง
อาชีพชาวไร่ชาวนา บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เพราะว่าเฮาบ่มีแนวหา บ้านเฮามันบ่มีงาน มีแต่ดำนาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ของเจ้าบ่นี่
บ่อยากตาก บ่อยากตากหมากมัน บ่อยากตากหมากมัน อยากตากแต่ลำมัน
ซื้อแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย แนวเฮ็ดบ่ได้ล่ะ
หาไป
ซื้อแหน่หานำ
พอได้กินไปวันๆ พี่น้องเอ้ย
น้ำคือบ่เอาขูดลงมาเนาะ
หานำซื้อนำ
น่าใจ
มันน่าขูดน้ำมันนี่นะ
บ่แล้ว อยากใส่ช่วงเขา
ผู้ใหญ่อยู่น้ำมันน่ะ
ถ้าไปเอาขู่ไป ถ้าไปเอาขู่เด้อ ขึ้นไปเอาขู่เด้อ
ก็ได้เนี่ย เอาขู่น้ำใส่ก็ได้ น้ำคำน้ำให้แม่ไป ใส่อันตั๊กแตนน้ำใส่อันนั้นน้ำ
ปั่นก็เป็น เออ ถ้ามันเผา เขาเสียดายมันก็ตาได้ขนาดมันคือแก่
จะบ่ไหวนะพี่น้อง ข้าวก็สิบ่งามปานใด เพราะว่ามันสุกเบิดแหละ สุกแต่เฮิงอะพี่น้อง มันสุกแต่เฮิงเลย มันเป็นแบบนี้แหละ เวลาเฮาเกี่ยวไปมันสิขาดฮวงไปนะพี่น้อง สุกเฮิงโพด ลำน่ะยังบ่เป็นหยังเลยพี่น้อง แต่ว่าหมากที่มันเบิดน่ะ
หน้าแม่บ่าวเทิน
หน้าแม่
เกี่ยวม่วนแน่นอน หน้าแม่บ่าวเทินนะ มันสิบ่ก่อยพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้อง หน้าแม่บ่าวเทินยังเขียวอยู่พี่น้อง พอดีแล้ว พอดีฝนก็เซาพอดีพี่น้องเอ้ย คันหน้าแม่
เขานัดพอดีงามเลยนะ ไคแน่แต่บรรยากาศดีพี่น้อง ลมว้อยว้อยพัดฮวงข้าว เกี่ยวข้าวกะม่วนมันบ่แดด สาวซุยก็ขอปิดคลิปลงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามช่องยาย Ngơng เด้อ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ ที่เข้ามาติดตามชมช่องยาย Ngơng เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง